สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวเช่นเดิม คลิปนี้จะพามาชม พี่ศักดิ์กันหน่อยครับ โอ้ นี่ครับพี่ศักดิ์พันเทว่ากันอย่างนั้นนะครับ โอ้ โหดโหดโหด เสียงคำรามเขานี่เป็นเอกลักษณ์ครับผม น่าเกรงขามาก ดูกันไปแบบน้ำเนื้อแบบสุขุม ข้าวยืนนี่กระดังจวดๆเลยครับข้าวยืนนี่ อันนี้ข้าวน่าจะเกือบเต็มอุ้มเลยครับ ศักดิ์พัฒนาการเกษตรครับตัวนี้ น่าจะเขียนบอกว่า KM48 ครับ T250 ครับ รุ่น2ตัน5นะครับ ปีไหนยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวมาดู เจ้าสัตว์เกี่ยววิ่งนี้กันก่อนครับ เมื่อกี้ผมไปถ่ายทำมาจากด้านนู้นครับ ด้านนู้น มีไทยพัฒนาครับ กับชัดชัยการช่าง มี2คันฝั่งนู้นแล้วก็ มีเจ้าศักดิ์อยู่ตรงนี้นะครับ เฉพาะแปลงนี้มี3คันนะครับณตอนนี้ เดี๋ยวพามาชมครับ ตามต่อครับ อยู่กับพี่ศักดิ์ครับผมศักดิ์พัฒนาการเกษตรครับ DRT 250ครับ รหัสเขียนบอกว่า KM48 ครับ ตามจังหวัดตอนนี้น่าจะได้ถ่ายข้าวครับ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่เมืองชาละวัน มาจากจังหวัดพิจิตรครับผม ศักดิ์พัฒนานี่ ลั่นลั่นเครื่องยนต์น่าจะเป็น JO8 4 โบครับ260แรงมาก บิ๊ก47ครับนี่ครับรหัสครับ บิ๊ก47ครับผม KM48 เบอร์โทรครับ 035 280 1002 ครับ ศักดิ์พัฒนาการเกษตรครับผม พี่ศักดิ์ของเรา สายโหดสายโหด ตั้งรับด้วยไอสุ ติก้านะครับตัวนี้ เป็นตัวอะไรผมก็ไม่ทราบครับเครื่องยนต์ ในสติ๊กเกอร์บอกว่า FXZ 320นะครับสติ๊กเกอร์เขา เครื่องยนต์จริงเป็นอะไรยังไม่ทราบครับนี่มาดูถ่ายข้าวครับ อ้วนเร็วจัดครับเจ้าศักดิ์ หรือว่าพี่ศักดิ์ของเรา เอาชมด้านหน้าครับ มีคอบ้วนครับ ท่อใหญ่มากครับท่อนี่ ระดับตำนานเหมือนกันครับเนี่ยเจ้าศักดิ์นี่ไม่ธรรมดาครับ ดูปากเกี่ยวครับ น่าจะ3 เมตรครับปากเกี่ยว นี่ครับด้านหน้าเขา รุ่นปีเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับเขียนบอกว่า KM48 ครับ รุ่นของเขา อันนี้ถ่ายข้าวนะครับ ศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงนา บ้านตากูกนะครับ ตำบลตากูกอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ ที่แปลงนา เครื่องยนต์ครับ JO8C นะครับเทอร์โบ ปั๊มไฮดรอลิก ศักดิ์พัฒนานี่จะเก็บรายละเอียดดีมากครับ จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ สายพงสายพานนี่เก็บหมดนะครับ ศักดิ์พัฒนานี่ ดูช่วงเขาครับ น่าจะยาวที่สุดในบรรดารถเกี่ยวหรือเปล่าครับเจ้าศักดิ์นี่ยาวมากครับ จากท้ายไปหน้านี่ ผมว่าน่าจะยาวกว่าเพื่อนครับยาวมาก เวลาขึ้นรถเทรลเลอร์ทีนี่วู้ ความยาวนี่เกือบเลยครับ เกือบเลยรถ10 ล้อครับ ศักดิ์พัฒนาการเกษตร ดูครับ ORT 250ครับแต่จะเป็นอย่างนั้นครับ รหัสเขียนบอกว่า KM48 ครับ ผมไม่ทราบว่ารถไปไหนเหมือนกัน ช่วงล่างเขาใหญ่มากครับนี่ roller เดี๋ยวผมจะนับให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 roller 11 ตัวนะครับ carrier บน2 ตัว sprocket นี่ไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่ฟันครับ จานข้างหน้าน่าจะ 18 ถึง 19 นิ้วครับล้อนำ ใหญ่มากใหญ่มากน่าจะเป็นรุ่นใหญ่สุดแล้วมั้งครับผมว่านี่ของเจ้าศักดิ์พัฒนา รุ่นนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าปีไหน พาเพื่อนๆมาชมพอเป็นสังเกตครับ ทักทาย FC แฟนศักดิ์พันธ์แท้ด้วยครับ เจ้าศักดิ์พัฒนาการเกษตรไอ้หนุ่มชาละวันเมืองพิจิตร มาเยือนดินแดนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับมาเกี่ยวข้าวอยู่ดินแดนสุรินทร์ โอ้ ขอให้ทีมงานทุกท่านทำงานอย่างปลอดภัยครับ ชาวรถเกี่ยวทุกท่าน โชคดีกันทุกคนครับผมแล้วก็ขอฝากไปยังเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับ ล.โหลรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับทุกแชร์ ทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเลยนะครับ กับ FC เจ้าศักดิ์พันธุ์แท้หรือว่าศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับ ผมก็พามาชมพอเป็นสังเกตครับผม พอหอมปากหอมคอพอหายคิดถึง ครับดูเพื่อความบันเทิงครับ นี่นะครับคลายเครียดนะครับผ่อนคลาย สำหรับคนที่รักรถเกี่ยวนะครับ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปไถคันหนึ่งครับผม มีเจ้าเหี่ยวครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวจะไปไถให้ชมครับผม เหี่ยวทรนงเขาว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อกี้มี ทีมงานมาบอกว่า ลองไปสักหนึ่งซิงเกิลครับ เจ้าเหี่ยวอยู่ด้านหลังผมครับนุ่น คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปกับภาพนี้นะครับ ศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับผม ORT 250 ลาไปกับภาพสวยๆภาพนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ